ทุกคน ดูดิ ดูดิ ก็แคปไปเลยดีครับ
กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ ไข่ทองคำ
สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆทุกๆคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องกุ๊กไก่ไข่ทองคำค่ะ เออ วันนี้กุ๊กก็มาอยู่กับใน Megagame เช่นเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้กุ๊กจะพาทุกคนมาเล่นเกมอะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะทุกคนว่า กุ๊กเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปปังหรือเปล่านะคะ เออ วันนี้กุ๊กมากับยอด แปดพันเก้าร้อย บาทจ้า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะเล่นเกมอะไรดี เดี๋ยวเรามาเลือกกันเกมกันก่อนนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ <laughs> เล่นอะไรดีอะทุกคน เกมอะไรดี อืม แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ ตัดสินใจยากมากเลยนะเนี่ย อ่า เกมนี้ค่ะ Fortune ox นะคะ หรือวัวแห่งโชคลาภนั่นเองนะคะ เออ น้องวัวแดงของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะ ว่าจะปังหรือเปล่านะคะทุกคน เออ โหลดนานไปอีก อะไรครับเนี่ย ควรเปลี่ยนเน็ตก่อน อะไรครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเล่นค่ายเดียวกับกุ๊กนะคะ เดี๋ยวกุ๊กเนี่ยจะทิ้งลิงก์สมัครนะคะ ไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดสมัครกันมาได้เลยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลยจ้า เดี๋ยวขอปรับยอดเดิมพันเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเราต้องปรับก่อนนะ อ่า โอเคค่ะ ยอดหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไปเลย เริ่มเลยฮะทุกคน เห็นเขาบอกกันนะทุกคนว่าเกมเนี้ย คือแตกหนักจริง โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บ พูดปุ๊บมาปั๊บทุกคน อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห สี่พันเบาๆอ่ะทุกคน สี่พันเบาๆ เออ ไม่ธรรมดานะคะเกมนี้ ไป ไปเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆฮะ เออ ก็ไปเรื่อยๆดีฮะ ไปฮะ ไปฮะ เออ เข้าไหม เข้าไหม ต้องมา ต้องจัดให้สักหน่อยแล้วแหละ มันจะเงียบอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ไปเรื่อยๆเลยฮะ ไปเรื่อยๆเลยฮะ อย่าลืมนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ เออ เป็นกำลังใจให้กุ๊กด้วยนะคะ จะพาทุกคนมาเฮงไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ เออ แต่ตอนนี้คือเงียบมากทุกคน เงียบอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ย โอ้โห ทุกคนค่ะ มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ วัวแท็บมาแล้วฮะ อะไรครับเนี่ย โอ้โห แค่กี่นาทีเองอ่ะทุกคน สำหรับวันนี้อ่ะ กุ๊กพอแค่นี้ดีกว่านะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ วันนี้สวัสดีครับ